นี่นะครับวันนี้วันเกิดพี่โจนะครับ ก็น้องชายพี่มอส พี่มอสทำกับข้าวอย่างเต็มรูปแบบเลย
แดกได้ก็แดกครับ
แดกได้ <laughs> เด็กพี่มอสบอกแดกได้ก็แดกแดกไม่ได้ก็
ก็ต้องแดกเหมือนเดิม
แดกไม่ได้ก็ต้องแดกนะครับ นี่อันนี้ไก่นึ่ง ซอสแล้วก็ เครื่องเคียงสูตรพิเศษไก่นึ่งสมุนไพรเนาะ ก็เดี๋ยวเราติดตามกันนะครับ วันนี้ เดี๋ยวผมเชฟออฟฟ้าแล้วก็เชฟพี่มอสนะครับ แล้วก็
ครั้งแรกในชีวิตครับ
ครั้งแรกในชีวิต อันนี้อะไรเนี่ยพี่มอสเนี่ย
น้ำน้ำซุปเนี่ยน้ำ
อ๋อเป็นน้ำสต๊อกเป็นน้ำซอสนะครับ นี่โอ้โหปรุงเอง ไม่ใช่ดู YouTube มาเมื่อกี้
เพิ่งเรียนจบมาเมื่อกี้ครับ
เพิ่งเรียนจบเมื่อกี้นะครับ
เรียนจบจาก YouTube มา
เราเล่นก็คือทำกับข้าวกินกันทุกวันอยู่แล้วนะครับ วันนี้ ก็โอ้โหไก่นึ่งน่ากินมากนะครับ ดูเป็นไง สีสวยไก่นึ่งสมุนไพร แค่ไม่มีใบกัญชาเท่านั้นเอง หรือว่าใส่ไปแล้วใต้หม้อไม่รู้นะ นี่
ชวา
น้ำสต๊อกของเราเป็นสูตรอ่ามันจะไปช่วยเวฟไก่ให้มีรสชาติสีสันมากขึ้นนะครับ
ไปแล้วครับ
โอเคแล้วเราติดตามชมกันต่อไปนะครับ
อีกสองวันเจอกัน
อีกสองวันบูดพอดี อีกสองวันเจอกันไม่ใช่นะครับ